ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล เธอแปลกใจบ้างไหม นั่นเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจ เกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไป แต่ที่เรานั้นได้พบกัน
ที่บนโลกนี้
ไม่รู้จะพูดมันอย่างไร ทั้งหัวใจที่ฉันมี
ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ คือเรื่องมหัศจรรย์
ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ
อืม
คือเรื่องมหัศจรรย์
ฉันได้เจอทุกสิ่ง เหมือนฉันได้พบความจริงในหัวใจ
ฉันจะยืนอยู่
ข้างเธอ
นับตั้งแต่นี้ไป
มันเป็นเรื่องบังเอิญตั้งใจ มันเกิดจริงๆหรือฝันไป
ที่เรานั้นได้
พบกันที่บนโลกนี้
ไม่รู้จะพูดมันอย่างไร ทั้งหัวใจที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้
เรื่องมหัศจรรย์
ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์
ที่ฉันได้รักเธอ
คือเรื่องมหัศจรรย์
ที่สุด
ที่ฉันเคยได้เจอ
โอ้เธอ
คือเรื่องมหัศจรรย์ เรื่องมหัศจรรย์
ที่เราได้พบกัน
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมหัว
เฮ้ยนี่มีชุดด้วยอ่ะ
เฮ้ยหัวแค่โขกลำโพงอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย
มันละลาย
หัวฉันโขกลำโพงอ่ะนะ
เฮ้ยนี่ก็โหดมาก
ต้นต้นอร่อย
เฮ้ยดูนี่ดิเฮ้ยนี่ก็โหดมาก
อันนี้น้องทำตั้งแต่เมื่อวานแบกมาแบกมาจากมาบุญคลอง
โอ้
เมื่อวานน้องที่มาดูเราอ่ะแบบแบกเค้ก
แขนใครหลุดแล้วอ่ะ เค้ก กินได้ นี่เค้กไงใครอ่ะ ไม่ไม่นี่ใครอ่ะเซฮุนไม่ใช่เหรอ
เปรี้ยว
เออเออเปรี้ยวอ่ะพี่ออมยกขึ้นมาหน่อย พี่ออมพี่ออมโอ้พี่ออมพี่โก้หัวเราแล้วแจกเองพี่โก้ นี่มันโด่งตรงนี้ไงหัวหัวเราเนี่ย
ทุกคนเป็นฝรั่งตาสีฟ้าหมดเลย
ครบสี่สิบสอง
ไหนพี่อ่ะ
คือแบบ
โอ้ย เฮ้ยใครร้องไห้
ขอบคุณน้องๆมากครับขอบคุณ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 ครับ ขอบคุณมากนะ อ่ะใครอยากมาก่อนให้พี่เดินมาก่อนเลยครับ ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ ถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูปดีกว่าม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 า โมโมเข้ามาโมเข้ามาโมเข้ามาครับโมเข้ามาโมเข้ามาถ่ายรูปด้านนี้ไปแล้วมอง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 ทางนู้นมอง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 ทางนู้น โอ้ยเค้กน่ารักมากอ่ะ น่ารักมากอ่ะ รักพวกเธอนะไม่ได้เมีย อันนี้เอาเอา เอาไอ้นี่มา เราจิ้มอันนี้ดีกว่า จิ้มหน้าตัวเอง เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยหน้าไปนะ โอเคพี่พี่ครับพี่ถ่ายรูปมาเลยเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันไป